สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับสาระที่บอกนี้นะครับเกี่ยวกับค้าโชห่วยน้องใหม่ที่จะมาพัฒนาและยกระดับนะครับให้เป็นสมาร์ทโชห่วยนะครับผมสำหรับท่านผู้ประกอบการร้านโชห่วยร้านขายของชำนะครับในประเทศไทยนะครับผมเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับของทางบางบอนซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับซึ่งโปรเจกต์ที่ว่านี้นะเพิ่งคลอดนะครับหมาดๆเลยโปรเจกต์นี้นะครับมีชื่อว่าร้านนี้มีดีนั่นเองครับผมร้านนี้มีดีนะครับก็จุดเด่นนะครับของเขาจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าโปรเจกต์ใหม่ของทางบางบอนซูเปอร์เซ็นเตอร์เนี่ยในชื่อร้านนี้มีดีเนี่ยมีดีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากช่องผมนะครับก็จุดเด่นนะครับของอ่าน้องใหม่ตัวนี้ที่ร้านนี้มีดีนะครับคืออะไรนะครับก็คือเราเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีดีไม่ได้บังคับยอดขายนะครับได้สินอ่ามีดีให้สินค้าในราคาถูกนะครับมาขายต่อในกำไรอ่าได้กำไรงามนะครับแล้วก็มีดีไม่บังคับยอดเปิดปิดนะครับร้านนะครับแล้วก็ ไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับมีรถรับส่งสินค้าถึงหน้าร้านเราเลยนะครับและที่สำคัญครับมีดีให้เครื่องคิดเงินอัตโนมัตินะครับระบบ พี โอ เอส ครับฟรีด้วยครับทุกคนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับต้องขออนุญาตผู้บริหารนะครับบางบอนซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมขออนุญาตมารีวิวโปรเจกต์นี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าถ้า เจ้าหน้าที่ครับของทางบางบอนมาเจอถ้าผมพูดผิดประเด็นไปก็สามารถมาคอมเมนต์อยู่ด้านล่างคลิปได้นะครับแล้วก็ขอขอขอบคุณนะครับแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับในเรื่องอ่าในด้านเพจของบางบอนซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยแล้วก็ในเรื่องอ่าในก็เว็บไซต์นะครับที่ผมโชว์ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าความเป็นมาคร่าวๆของบางบอนซุปเปอร์เซ็นเตอร์ก่อนนะครับผมบางบอนซุปเปอร์เซ็นเตอร์เนี่ยคือผมก็ไม่ใช่คนกรุงนะครับผมก็ดูตามแผนที่เนาะก็อยู่ถนนบางบอนหนึ่งนะครับก็บางบอนซุปเปอร์ค้าส่งกับบางบอนซุปเปอร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ก็จะอยู่ตรงข้ามกันอยู่ตรงถนนบางบอนหนึ่งเนาะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดบางบอนนะครับผมถ้าเกิดว่า ท่านที่อยู่ในกทมนะครับหรือว่ารู้จักนะครับก็ก็น่าจะเคยเห็นนะครับผมว่าก็ร้านใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งบางบอนเนี่ยก็เป็นศูนย์สินค้าส่งนะครับโดยปกติเนี่ยร้านโชห่วยก็จะไปรับสินค้ามาขายไม่ว่าเราจะไปรับที่แมคโครหรือว่าบิ๊กซีโลตัสอะไรก็แล้วแต่ตามที่เราสะดวกเนาะตามร้านส่งที่ใกล้ๆแต่ว่าบางบอนเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนั้นเป็นร้านส่งขนาดใหญ่ร้านหนึ่งที่อยู่ในบางบอนนะครับที่อยู่กทมเนาะนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็จะมีสินค้านะครับหลากหลายชนิดให้เลือกเลยไม่ว่าเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆนะครับก็จะมีการจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆโปรโมชั่นที่ผมโชว์ตรงนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะอันนี้คือผม save save มาจาก Facebook นะครับก็เขาก็มีโปรโมชั่นลดราคาอะไรให้ทางลูกค้าอยู่เป็นประจำเสมอนะครับมีการจัดโปรมีการอะไรต่างๆด้วยเนาะหลังจากที่เป็นศูนย์ค้าส่งมานานนะครับเขาก็ได้คิดแคมเปญใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่นี้ออกมาก็เป็นร้านนี้มีดีนะครับก็เป็นในเรื่องของการหา partner นะครับเพื่อที่จะ ทำการตลาดในตรงนี้เพิ่มนะครับในเรื่องของสินค้าเนี่ยเขาก็จะมีการ เราเลือกด้วยนะครับแล้วก็ทางบางบอนเลือกให้เราด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็อยากอยากได้อะไรนะครับแล้วก็มีการ checklist อะไรต่างๆเพื่อจะสั่งสินค้าแล้วก็ผมสอบถามไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะครับว่าเราจะครั้งแรกต้องเอาเท่าไหร่อะไรต่างๆนะครับก็ก็แล้วแต่กำลังเราที่มีเลยนะครับผมอ่าเราจะเอาสินค้าอะไรมานะครับมาขายเสริมอะไรต่างๆก็ได้เนาะถ้าพูดถึงสินค้าที่นำมาขายเพิ่มเติมขายเสริมในร้านเรานะครับนี่เลยครับผมผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมไปเจอแฟรนไชส์ตัวหนึ่งครับน่าสนใจมากนะครับเป็นแฟรนไชส์เครื่องประดับเป็นสินค้าเครื่องประดับศีรษะสตรีนะครับผมจำพวกกิ๊บปักผมยางรัดผมนะครับสวยๆงามๆให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับของบริษัทที่มีชื่อว่าบริษัทแพรวเงินจำกัดนะครับก็ถ้าเกิดร้านเพื่อนๆท่านใดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ผมกล่าวเมื่อกี้เป็นมีดีเองเป็นโดนใจร้านนี้ขายดีหรือว่าถูกดีหรือว่าเรนนี่เอ็กเพรสเองก็ดีนะครับหรือว่าร้านโชห่วยอื่นๆนะครับที่ที่ไม่ได้เป็น partner นะครับรวมถึงร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับก็เหมาะนะครับที่จะนำ gift shop ตรงนี้มาลงได้นะครับเพราะสินค้าเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กนักเรียนนะครับนักศึกษาแหล่งสาวโรงงานนิคมอุตสาหกรรมนะครับสามารถรับไปวางขายในร้านได้เลยครับผมด้วยราคาต้นทุนที่ถูกแสนถูกครับท่านผู้ชมนะครับบริษัทบริษัทนี้มีนโยบายสนับสนุนเพื่อนโชห่วยนะครับบริษัทนะครับจึงให้ราคานะครับขายส่งเพียงชิ้นละสิบ บาทนะครับสามารถขายได้กำไรมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราสามารถตั้งราคาขายได้เองนะครับโดยโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทจะขายอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า บาทนะครับนี่แหละผมถึงบอกว่าทำไมนะครับถึงได้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับมา สิบ บาทขายสิบอ่าขาย ยี่สิบเก้า มันก็ได้กำไร สิบเก้า บาทแล้วนะครับมันก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมตอนนี้ครับเป็นโอกาสดีเลยครับทางบริษัทแพรวเงินเนี่ยได้จัดโปรโมชั่นครับผมจัดโปรโมชั่นแฟรนไชส์นะครับในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราจะได้นะครับอ่า Y-Wing นะครับแล้วก็สินค้า Y-Wing ก็คือชั้นวางสินค้านั่นเองนะครับผมบวกกับสินค้านะครับสินค้าที่เราจะได้เนี่ยเราเดี๋ยวเราทักไปคุยรายละเอียดกับทางแพรวเงินอีกทีนึงนะครับผมที่สำคัญนะครับผมสินค้าสามารถเปลี่ยนได้ตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนตามเทรนด์นะครับมีของใหม่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สั่งผลิตใหม่โดยเฉพาะเลยทำให้ลายสวยน่ารักแล้วก็ใหม่ตลอดเวลาครับผมหรือถ้าท่านไม่สะดวกที่จะซื้อแฟรนไชส์เนาะหรือว่าท่านคนอื่นๆที่ผ่านมาพบมาเจอนะครับผมท่านหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับปัจจุบันก็มีขายอยู่ที่ท็อปเดลี่นะครับบิ๊กซีมาร์เก็ตบิ๊กซีมินินะครับโลตัสใหญ่โลตัสเอ็กเพรสโลตัสโกเฟสอะไรต่างๆครับคือซึ่งตอนนี้โลตัสน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นโลตัสโกเฟสแล้วนะครับพวกโลตัสตลาดโลตัสเอ็กเพรสอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมีขายตามห้างประเภทนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับก็คือเหมาะมากนะครับที่เราจะซื้อใช้เองนะครับหรือซื้อไปฝากลูกฝากภรรยานะครับฝากเพื่อนฝากคนรู้จักนะครับเพราะมันสวยงามมากๆทุกคนเนื้อก็ดีนะครับเนื้อผ้าก็ดีเนื้อวัสดุก็ดีนะครับราคายังย่อมเยานะครับเข้าถึงแล้วก็จับต้องได้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าท่านสนใจนะครับแฟรนไชส์นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก หก หนึ่งนะครับอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก หก หนึ่งแล้วก็ ไลน์ นะครับผมช่องทาง ไลน์ นะครับถ้าท่านไม่สะดวกโทรเนาะท่านสามารถติดต่อไปที่ ไลน์ นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดแพรวกิฟต์นะครับตามที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะครับผมแล้วก็หากไม่สะดวกเฟซทางทาง ไลน์ อีกก็จะมี Facebook นะครับให้ในติดตามเพจ Facebook อีกก็คือพิมพ์ คำว่าแพรวกิฟต์นะครับตามที่ผมขึ้นให้หน้าจอเลยนะครับผมก็สามารถทักไปคุย inbox ไปคุยนะครับหรือว่าโทรไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมอยากฝากนะครับสำหรับแฟรนไชส์ดีๆนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้ให้ผู้ประกอบการโชห่วยทุกท่านพิจารณานะครับที่จะรับนะครับไปขายเพิ่มกำไรนะครับสร้างรายได้ให้เราอีกทางหนึ่งนะครับผมเอาละครับมาต่อที่รายละเอียดเบื้องต้นของร้านนี้มีดีกันนะครับผมคือหนึ่งก็คือหากเราสนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็คือเราก็ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สี่ เก้า ห้า สี่ สอง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะมีช่องทางติดต่อมาหาเราให้เราได้แชร์ location แชร์ตำแหน่งร้านอะไรของเรานะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับหลังจากนั้นก็รอนัดหมายว่าพื้นที่ของเราอยู่ในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็ดำเนินการคัดเลือกร้านค้าเพื่อรออนุมัตินะครับก็ดำเนินตามขั้นตอนต่างๆขั้นตอนนี้ยังยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหม่จริงๆนะครับอันนี้ผมเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็ ลำดับต่อมาก็คือเปิดร้านได้เลยภายในหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็สัญญานะครับมีอายุหนึ่งปีนะครับไม่มีเงินประกันสัญญาและไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับแล้วก็ partner เนี่ยลงทุนนะครับเรานะครับปรับแต่งร้านชั้นวางตู้แช่เคาน์เตอร์ของเราเป็นของเราเองทั้งหมดนะครับคือนี่คือเราลงเองลงทุนเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ทางมีดีเนี่ยก็ไม่ได้เก็บรายเดือนกับเราด้วยนะครับ ก็ไม่ได้บังคับเนี่ยยอดซื้อเข้าร้านแล้วก็ไม่ได้บังคับยอดขายต่อวันด้วยนะครับมีสินค้ารับส่งนะครับถึงหน้าร้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีดีให้ระบบ พี โอ เอส นะครับให้ partner ฟรีครับผมไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับต่อมามาดูในด้านสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับเป็นเจ้าของนะครับร้านนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแบกกับร้านนี้มีดีเนาะแล้วก็ข้อที่สองรับสินค้าราคาทุนนะครับที่ราคาถูกสู้คู่แข่งในตลาดและและขายดีมีกำไรนะครับแล้วก็ข้อสามนะครับมีจะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คสต็อกคอยให้คำแนะนำเราอยู่เสมอตลอดเวลานะครับแล้วก็ข้อสี่ได้ระบบ พี โอ เอส ฟรีนะครับแล้วก็ข้อห้านะครับมีแหล่งเงินทุนนะครับ support ตรงนี้ด้วยนะครับผมแหล่งเงินทุนที่ว่านี้นะครับเป็น สินเชื่อนะครับคู่ค้าพารวยนะครับของทางกรุงไทยนะครับ ตัวนี้เป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับก็ถ้าสนใจนะครับยังไงถ้าเกิดจะเข้าร่วมกับบางบอนเนี่ยก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับแต่น่าเสียดายครับผมมีดีร้านนี้มีดีเนี่ยมีนำร่องนะครับแค่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นครับต่างจังหวัดยังไม่มีนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมถ่ายทำวันนี้นะครับเป็นวันที่จะ on air ในวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับผมก็ตอนนี้นะครับยังไม่มีต่างจังหวัดนะครับผมที่เป็นโปรเจกต์ของมีดีออกจากจังหวัดตอนนี้คือเขานำร่องที่กทมแล้วก็ปริมณฑลก่อนนะครับถ้าเราสนใจเพิ่มเติมนะครับสนใจที่จะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ add ไปที่ ไลน์ ไลน์ แอดนะครับ บี บี Super Center หรือเพจ Facebook พิมพ์คำว่าเป็นภาษาไทยนะครับ บางบอนซุปเปอร์เซ็นเตอร์ทัก inbox ไปได้นะครับ ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ หรือถ้าเอาแบบโดยตรงเลยนะครับ เราสามารถโทรไปเบอร์เจ้าหน้าที่โดยตรงเลย ผู้รับผิดชอบโครงการโดยตรงเลยก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สี่ เก้า ห้า สี่ สอง นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สี่ เก้า ห้า สี่ สอง นะครับผมก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับส่งท้ายอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีดีก็มีงานสัมมนานะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ อันนี้คือ on air ที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ศูนย์ให้ไปเมื่อกี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สี่ เก้า ห้า สี่ สอง นะครับ จะสัมมนาอยู่ที่นะครับ ปาร์ควิลเลจพระรามสองนะครับ ข้างโรงพยาบาลนครธนนะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ ก็จะมีโปรนะครับ สินค้าราคาส่งอะไรต่างๆ ให้กับผู้เข้าร่วมงานนะครับ อันนี้เขารับจำกัดที่ หนึ่งร้อย ที่นั่งนะครับ พี่ๆนะครับที่เข้ามาชมที่อยู่แถวกรุงเทพมหานครที่สนใจนะครับ หรือว่าปริมณฑลเนี่ยอยากจะเข้าร่วมงานนะครับ ก็ลองติดต่อไปที่เบอร์ที่ผมให้ดูนะครับไปดูงานหรือว่าไปสอบถามอะไรต่างๆ เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ได้นะครับผมครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ได้ผมได้นำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับคู่ค้าโชห่วยนะครับ ที่จะมายกระดับพัฒนาเป็นสมาร์ทโชห่วยนะครับ ในชื่อ ร้านนี้มีดีนะครับของทางบางบอนซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะครับที่ได้ทำแคมเปญทำโครงการนี้ออกมาเป็นโครงการน้องใหม่นะครับนำร่องที่กทมและปริมณฑลนะครับ พี่น้องนะครับพี่ๆที่อยู่กรุงเทพนะครับสามารถที่จะ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับตามเบอร์ที่ผมให้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ